โอเคครับผม ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในอุโมงค์ใต้โบสถ์
នេះ
ទៀតទៅធ្វើបច្ច័យធ្វើមកពីពីឆ្នាំ
เดินผ่านวานนะ ไม่เห็นผ่านเลย ยานแสงไฟ ใหญ่อะ เข้าไปหาทางออกไม่มีทางออกฮะ ทางตันนะ ไม่มีทางออกฮะ
นี่บอกอะไรก็มา
แน่เราแน่ โอ้โห แต่ หาทางออกไม่เจอทางเข้าเจอเลยแต่ทางออกหาไม่เจอตอนพามืดเลย โทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหนเนี่ย ดูครับผมมากับลานสาวที่สุดสวยนะฮะ เขาอุโมงค์ไตโบแล้วหาทางออกไม่เจอ
จอนี่ไป อ๋อ จอเว้ย
กังนงคันนี้อะไรวะ ไป เฮ้ยเจอทางออกแล้ว นี่ทางออกแล้วไปดูข้างนอกกัน ออกมาแล้วก็เจอเลยนะครับ พญานาค แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งชื่ออะไร ตอนนู้นโครงสร้างกำลังจะก่อสร้างกำลังจะสร้าง พระวิหารต่อ แสงแดดมาก เขาถ่ายเราเราก็ถ่ายเขาไปนะ เจ้ากัน